ขอคนวันศุกร์พิมพ์คำว่าวันศุกร์รัวๆเข้ามาหาแม่เนาะเพื่อฟังคำทำหนายจากไผ่ยิปซีเด้อกอนุญาตนเนาะเปิดไพ่ให้กับคนวันศุกร์ในอาทิตย์ที่สี่ในอาทิตย์ที่สี่อาทิตย์ที่สี่หาวันที่ 11, 2000, สิบเอ็ดปีสองพันเจ้าสี่เนาะพุทธศักราชสองพันหาลอยหกสิบเจ็ด นาโอกาสเวลาปัจจุบันนี้ขออนุญาตเปิดไพ่ให่กับคนวันสุกผู้ไดคนวันสุกพิมพ์คำมาวันสุกเขามาหับฟังแบบร้วนๆเดอะเดวิลเดอะเดวิลใบถมีดไผ่ตาจิตของคนวันสุกเนาะเพิ่นบอกว่าในส่วงเวลานี้เนาะ่นมาให้คนวันสุขเนาะเสื้อหมันในคุณงามความดีไพ่ใบนี้เนาะมีทั้งดีและหายเขามาป้าปนผสมประสานกันเดอ้อเพิ่นบอกว่าคนวันสุกเนาะมีซนะิกเซนแห้งเนาะเพิ่นบอกว่าในส่วงเวลานี้และสิ่งที่สําคัญเนาะเรื่อง พีโบเป็นเหลืองเหลืองที่ฮดฮูเหลืองที่มนเนาะมเแยะเนาะที่ว่าเคยข่างเคยป่าเคยเบาขืนกวนว่าซานหนูหนี่นั่นที่ผ่านมา,าไพ่ใบนี้มาบอกว่าเจ้าจาได้ปดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระภาพแล้วเนาะคนบรรสุกเด้อแล้วเพื่อนบอกว่าเจ้าจาเก่าขัวเมามัวลุ่มลุงกับสิงที่บเป็นประโยชน์เนาะในอาทิตย์นี้ให้ฟังไว้เด้อ แล้วไพ่ใบนี้อยากบอกให้คนวันสุกว่าจงมีสติระวังโตัในการดำลงชีวิตยาเผลเลอยาเผลใจยาประมาทในการกระทำอยู่ให้มีสติให้ดีที่สุดเพราะว่า The Devil เดอะเดวิลเนาะคันแปลภาษาลาวเขาเก็เอ่ว่าพญายุ่มมาลาดไพ่ใบนี้อยากบอกวา่าทาหากเจก้าอยากลุพผนจากมีบากกรรมในการติดคัดบม่ว่าจะเป็นการเงินการงานเนาะ ธุรกิจการขากัน้ายการดำรงชีวิตท,ที่ว่าเกี่ยวของกับตัวเจ้าเจ้าอยากรุดพลเจ้าต้องมันเสริมด้วยการหาย่านแบ่งปันในสิ่งที่เฮาเหตด,ด่ดยกับคนอื่นเนาะหรือว่าผู้ที่ดอยก่าเฮาสามารถแบ่งปันได้แล้วจงใส่ชีวิตให้มีคุณภาพและสางชีวิตของตัวเองให้มีกําลังใจที่เข็มแข็งคนเกิดวันซุกเนาะจะมีโศกตนอาทิตย์ จากข่วมฝันได้โุกก่อนไหนแต่ว่าต้องทุกขลาบก่อนต้องทุกก่อนแหละจังได้สุกเนาะต้องเสียเงินก่อนหรือว่าต้องเจ็บต้องป่วยก่อนเนาะเจ้าจังได้สุกก่อนนี่มากเพิ่นบอกว่าคนวันศุกร์เดอ้อแล้วอย่าบอกว่าคนวันศุกร์เนาะยาใจโอนเอ็นยาใจคอยอยาใจน้อยให้เข็มแข็งให้ตั้งใจให้เสื้อมัน พลังความดีที่ตัวเองสางคนอื่นมนุษย์โลกนี่นะจาสร้างดีคนจะแนมโมเห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าแนมเห็นเจ้าและจะปลดปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระภาพภายใบนี้บอกเนาะความที่เจ้าหยุงหยาความที่เจ้าของค่าในทิพานมาจนหอดปัจจุบันนี่มื้อนี่เนาะเดวิลมาพิพากษาวา่าจบสิน้นควมหยุงหยา นับแต่มือนีไปเจ้าได้ลุดผลแล้วการเงินการงานของเจ้าการดำรงชีวิตเจ้าการเจ็บการปวอยขงเจ้าเริ่มดีขึ้นตามลำดับกินยากระถือพยาธ่นอนกระรับได้ในอีกอย่างหนึง่งถ้าหากว่าถ้าว่าเจ้าขาขายเนาะจะเกี่ยวของกับธุรกิจสีเท่าๆจะมีกลุ่มคนที่มีอิทธิพลเขามาเกี่ยวของกับชีวิตเจ้าภายากบอกว่ายาะเมอยาเผลอใจ จงมีสติหายยึดมัน่นความดีเท่านัน้นิ่งจะสวยเจ้าหาย่านผลใดเนาะอันนี้คือคนเกิดวันสุกเนาะแล้วไพ่ใบที่สองของคนเกิดวันสุกเห็นปะคิงถวยคิงถวยมาบอกว่าคนวันสุกจะมีสุกใหญ่เข้ามาคนวันสุกหนี่ใจใหญ่สายเปเนะาะกาดใดกาดเสียเออ ใจไงสายเปเพื่อนบอกว่าคนมันซุกนี่เป็นคนที่มักขาดสติในการลงทุนในการปากการบอกอันใดหนึ่งเนาะไพ่อยากบอกว่าล่าซ่าล่าซ่าถวยเจ้ามีเงินก่อนติดโตแต่เจ้าต้องสั่งซาและคิดเห็นในสิ่งทีเจ้าจะจับจ่ายต้องคืดก่อนเนาะจังใจออกไปถ้าว่าเจ้าบกคิดเจ้าจ่ายแบบโบคิดเจ้าจะเป็นคนทีโบลือยัง และนาเวียการเงินการงานของเจ้าเนาะบอกว่าจะเป็นการขาการขายเนาะเจ้าจะมีโกเขามาทั้งหลาบล้อยทั้งใดทั้งควมฝันได้ทั้งการขาการขายที่ว่าคนวันสุกนี่เนาะเฮ่งสองเด็กเด้อเฮ่งสองเด็นะกเนาะพนบมาว่าจามีโกสองสัตวนะ์เนาะเขามาหาคนวันสุกแล้ว้นวันสุกเนาะใจใหญ่สายเปย์ให้ระว่างเด้อผูบาวเนาะผูบาวภูสาวเนาะใจใหญ่สายเปย์ไล่กับบุได้ได้ให้เบิงคิดเห็นเนาะคิดเห็น เงินขําของเฮาอยู่ในกระเปา๋าที่ว่าเฮาหาอยากเด้ออันนี้อันนี้ภัยเตือนนาะเพื่อนบอกว่าให้เรามาระวังเนาะการทํามาค้าขายของเฮาการเมื่อยของเฮาที่ผ่านมาเพื่อว่าซีวิตเฮาหนี่จะดีขึ้นมันกับบรมเวณของหอยคอยการเงื่อนการงานเนาะในส่วนอาทิตย์นี้เพือ่อน่าควนวนันศุกร์จะมีค่วมดดเดนินใหลาบลื่นได้เนาะเพือ่อน่าคนที่เป็นเป็นครูคนที่มีครูสางโขบสางขั้วเนาะเพื่อน่าจะมีโศกเขามาในดาในด่านนาเฮ็ดเวียกเลยผูเป็นเมีย ถาว่าผูเป็นเมียจะมีคววมฝันหายโศกเด้อทาว่าผูเป็นเมียจะมีคววมฟันหายโศกแกผูเป็นผัวเนาะพนบมกว่านาเวียของคนวันศุกร์นี่จ้าคอยดีขืนและขย้ายขืนไปเรื่อยเถือทาว่าคนวันศุกร์นี่เบาเกียียวเนาะเหตุธุรกิจนี่จะเบาเกีย่ยวกับนธะุรกิจใหญ่เนาะการลงทุนใหญ่ใจใหญ่สายเปีพนวะ่าการลงทุ้งทื่ใหญ่เหตุหายนวันศุกร์นี่ได้หับมาหับพ้น เนาะได้ฮับมาคับพ้นแต่ตนอาทิตย์อยากมีการาลุดร้อยเนาะกลางอาทิตย์มาจ้ามีโศกเขามา,าแบบมหอมาเนาะเออแบบลายว่าสินะส่สะสวนไผ่ใบที่3มของคนวันศุกร์ไผ่เศรษฐีเห็นบอกทุกคนซิบเหรียญสิบเหรียญของคนวันศุกทุกคนฟังไว้เดอ้อ ข้นวันศุกจามีโศกญงเป็นถ่ายอาทิตจามีโศกไงเขามาถาวว่าค้นวันศุกติดต่อเจรจาขายทีดิน,นขายเฮือนขายรถเป็น1ิปปอก1ิปปิกได้มากได้ผลถาวว่าค้นวันสุกขายเครื่องออนไลน์ก็ได้เนาะขาขายอยู่น้่ตามตลาดได้เนาะหมายว่าในอาทิตนี้คนวันศุกเด้อจามีโศกก่อนใไงเขามาหาได้จากคว่ำฝันหรือว่าผูเป็นเมีย เนาะจ้าฝันหายโศก,กับคน้นบรนสุกเนะาะถาว่าคนโสดคนโสดเนาะเพิ่นบอกว่าค่วมโสดของเจา้าสร่างล่หับแรงขึ้นให้เจ้าได้เดี๋ยวาว่าคนโสดเนาะสร้างไล่หับแรงขึ้นให้เจ้าได้เนะาะค่วมโสดของเจา้าเป็นเหตุพาให้เจ้าเป็นคนรวยได้ถาว่าคน้นบรนสุกเนาะผู้ใดม่หลูกเกิดบรนสุกบวชอยู่ถามเลย อโลลูกไอจั่วคูบ่ามือนี่จะฟันยังเขาจะบอกให้เจ้าเนาะจ้จะได้ฮับท้าว่าได้ฮับขอตัวนี้ซูมเสียงไปเลยเนาะเจ้าจะได้โศกอันนี้เฮ่งเฮ่งคือการกับบันผุดกลางคืนเนาะเฮ่งยืนหนึ่งคือกันเนาะกับบันผุดกลางคืนเนาะคนวันซุกเนาะแล้ววันนี้เพื่อนบอกว่าในการขาการขายนาเวียกการเงินการงาน จะได้หับมากหับผลจะได้เกณฑ์กำไรสูงเนาะไพ่ของคนวันสุกร์ถือว่ามีความโศกดีเด้อถือว่ามีความโศกดีสูงขอให้คนวันศุกร์จงพยายามตั้งใจตัวเองให้มีสติทุกอย่างจะผ่านผลไปเด้อมาส่วนสุขภาพเนาะผามาสุขภาพนี่จะมีความเจ็บหลัง ปวดขาเด้อปวดเจ็บหลังปวดขาเป็นยังเป็นคนมกักยางร้ายไปดูเนาะไปเป็นหนาเบียบการงานหนุ่นนี่นัดร้าย,ายอะไรยยางมาสาียซะบอ่บอบ่อได้เป็น,น,นปัญหาเนาะเบื่อยางกินยาก,กับปลาก็ากอัมปีเบื้อานั้นแหละเนาะส่วนไผ่สรุปของคน,นวั The ent, นศุขว่า The Saint เนาะสเตนมาบอกว่าคนวันศุขเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งเนาะแต่บ่อแข็งกระด้างเด้อเพ่นบอกว่าเป็นคนที่ว่า มีจิตใจที่เข้มแข็งและสามารถผ่านพาอุปสรรคทีเป็นมรสุมเขามาในชีวิตนี้ให้ผ่านพ้นไปได้เนาะพูนบอกว่าขอให้ยคนบรรสุกจงเสืออมันรัทธานในความดีจงใส่ความใจเย็นเขามาบริหารชีวิตจงใส่ความใจเย็นเขามาบริหารหนาเวียของตัวเองแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปดีถือว่าอาทิตย์นี้เนาะคนวันสุกเนาะเฮงยืนหนึ่งเนาะเป็นผู้ที่สองได้เดิมพูนบอกว่า จสามีโศกไงเขามาจกได้ไพ่เศรษฐีเนาะเลขนาไพ่ของคนวันศุกร์เอาไปซุ่มเสียงเดอ้ออ่ะเอาไปซุ่มเสียงเดอ้อทุกคนเดอ้อคนวันศุกร์เนาะจดไปพร้อมๆกันเนาะเดอเดวิลเนาะมาเลยเลขหกเลขเก้าเลขหนึ่งเนาะเลขหกเลขเก้าเลขหนึ่งเดอ้อทุกคนเดอ้อ